ขอสักเพลง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เอาละค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Probike Clinic เคล็ดลับพิชิตเส้นทางกับ Probike ของเราแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ที่ Facebook Fanpage ของ Probike กันด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่งานปั่นพิชิตอินทนนท์คนพันธุ์อึดครั้งที่ 15 นั่นเองค่ะมาต่อกิจกรรมกันเลยนะคะช่วงนี้ พบกับ2ผู้เชี่ยวชาญจาก Probike นั่นก็คือคุณอาร์มกับคุณเต้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองท่านขึ้นไปสำรวจเส้นทางมาเรียบร้อยแล้วว่าข้างบนเนี่ยพรุ่งนี้นักปั่น พิชิตอินทนนท์ทุกท่านจะเจอกับอะไรบ้างนะคะต้องบอกเลยว่าใครที่มาในครั้งแรกอยากให้มาฟังนะคะคุณจะได้เทคนิคต่างๆแล้วก็ มารู้เส้นทางวันพรุ่งนี้กันด้วยว่าเราจะต้องเอาตัวรอดยังไงต้องระวังตรงไหนเป็นพิเศษไหมนะคะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างยืนฟังตรงนี้กันได้เลยค่ะเส้นทางครั้งนี้ถือว่าท้าทายนักปั่นเป็นอย่างมากเลยนะคะมันท้าทายยังไงคะมันชันแค่ไหนทำไมถึงเป็นเส้นทางที่นักปั่นหลายท่านเนี่ยต้องมาพิชิตสักครั้งหนึ่งในชีวิตคะคุณอาม
จริงๆแล้ว ดอยอินทนนท์ของเราเนี่ยเราควรมีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าสูงกว่าเทือกเขาแอลอีก
โอ้
นะครับแล้วก็คือเป็นเส้นทางที่สวยนะครับแล้วก็เป็นความฝันของนักจักรยานที่อยากจะมาพิชิตสักครั้งในชีวิตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คือพรุ่งนี้เนี่ยผมมีคำแนะนำนะครับ จากประสบการณ์นะครับที่เคยปั่นแล้วก็คือเส้นทางเนี่ยมันจะมีชันสลับกับไม่ชันนะครับเราไม่ต้องกังวลนะครับว่า
ค่ะ
เราจะไม่พร้อมแล้วก็มาถึงแล้วเราต้องพร้อมนะครับเราต้องพร้อมนะครับไปก่อน จุดที่ชันนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับว่ามีกิโลเมตรที่เท่าไหร่บ้างแล้วก็เราควรเตรียมตัวยังไงเมื่อเราเจอทางที่มันชันมากนะครับใครที่มีความกังวลกับทางที่มันชันมากนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องกังวล
แล้วขออนุญาตดูโพยครับ
มีโพยมาด้วยนะคะ
ก็พรุ่งนี้ปล่อยตัวไปนะครับ จะเป็นโรลลิ่งนะครับทางเรียบๆไปเกือบ10กิโลนะครับแล้วก็ จะเริ่มขึ้นนะครับชันที่กิโลเมตรที่1นะครับที่น้ำตกแม่กลาง นะครับจะมีความชันประมาณ 25% ขึ้นไปนะครับตรงนี้ขอให้นักปั่นทุกคนที่กังวลนะครับว่าจะปั่นไม่จบนะครับ ไม่ต้องตาม ขาแรงนะครับไม่ต้องตามให้เฉลี่ยแรงของเราไว้นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วการขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยอาจจะเป็นการจัดการแข่งขันก็จริงแต่ว่าเราเนี่ยมาแข่งขันกับตัวเอง เพราะว่า แต่ละคนก็เตรียมแรงมาไม่เท่ากัน
ค่ะ
ครับผม
จริงๆไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเองนี่แหละ
ใช่
เอาความพร้อมของเราเป็นหลัก
ใช่ครับเราไม่ต้องตามขาแรงนะครับปล่อยเขาไปถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราเพิ่งขึ้นครั้งแรกแล้วก็ยังกังวลอยู่นะครับ
ต่อไป
ในส่วนที่สอง ที่ชันมากๆนะครับจะเป็นกิโลเมตรที่12นะครับใครมีไมค์นะครับหรือว่าพวกการมินเนี่ยพวกไมค์ต่างๆเนี่ยจะบอกได้ชัดเจนว่าเราถึงกิโลที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ปล่อยตัวไปเนี่ยเราเซตไว้เลย00ไว้เลยครับแล้วก็เราดูไว้เลยว่ากิโลเมตรที่เท่าไหร่หรือใครต้องการดูอย่างละเอียดนะครับ
ค่ะ
เปิดเว็บไซต์
อืม
Velo Viewer นะครับ Velo Viewer จะบอกเส้นทางว่าตรงไหนชันมากขนาดไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับนักปั่นให้เราได้ทำการบ้านกันก่อนนะครับตอนกลางคืนนะครับเอาไว้ดูว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะปั่นยังไงนะครับเราควรจะเตรียมใบจานอะไร เตรียมแรงยังไงครับ
ค่ะ
แล้วก็กิโลที่14ไปจนถึงกิโลที่15ตรงนี้ก็จะชันมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งก่อนว่าตรงไหนชันมากนะครับเพื่อให้ได้เตรียมตัวแล้วก็เผื่อแรงไว้
เดี๋ยวบางที โอ้โหรีบเร่งช่วงแรกเดี๋ยวไปช่วงกลางๆท้ายๆหมดแรง
ใช่ครับ กิโลเมตรที่20นะครับชันมาก โดยเฉลี่ยก็ 25% นะครับ แล้วก็จะเป็นกิโลเมตรที่25ชันมากครับเดี๋ยวผมจะบอกแบบเร็วๆเลยเพราะว่า ถ้าใครต้องการจะดูจริงๆเนี่ย แอปเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวมาหาผมได้
ดาวน์โหลดแอปได้
นะครับใช่ แล้วก็กิโลเมตรที่31เนี่ยจะเป็นของรุ่น
ค่ะ
VIP ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ หลังจากตรงนี้แหละจะชันมากจะเป็นจุดไคลแม็กซ์สมมุติว่าใครที่ เรารู้สึกว่า กังวลนะครับกลัวจะไม่จบเราควรจะเผื่อแรงไว้หลังจาก3กิโลเมตรที่31 เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับตรงนี้จะเริ่มชันยาวๆเลย ทีนี้แท็กติก ในการขึ้น อันนี้ถ้าใครตั้งใจฟังอยู่ก็ฟังไปด้วยนะครับจักรยานเนี่ยปลายเบาะกับกะโหลกเนี่ย มันจะอยู่ ให้คุณนึกปลายเบาะกับกะโหลกนะครับตรงนี้คือจุดที่นักปั่นจะออกแรงกดได้เยอะที่สุดนะครับยิ่งเรานั่งปลายเบาะมากเท่าไหร่เราจะยิ่งออกแรงกด ได้มาก ยิ่งรถเปลี่ยนองศาในการขึ้นเขานึกภาพตามนะครับรถขึ้นเขารถจะเปลี่ยนองศากะโหลกกับปลายเบาะเนี่ย ก็จะห่างออกเรื่อยๆหมายความว่าเราจะ เสียแรงกดนั้นไป เพราะฉะนั้นวิธีก็คือ เขายิ่งชันเท่าไหร่เราต้องนั่งมายิ่งปลายเบาะมากเท่านั้นครับนั่งมาที่จมูกเบาะให้มากที่สุดนะครับอันนี้คือแท็กติกที่1แท็กติกที่2ไม่ไหวแล้ว เกียร์หมดนั่งปลายเบาะก็แล้วจอดเลยครับ จอดแล้วก็ เข็นปลอดภัยกว่าเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความปลอดภัยครับเราไม่ฝืนตัวเองครับผม
ปลายเบาะคือข้างหลังใช่ไหมคะ
ปลายเบาะคือจมูกเบาะข้างหน้าครับ
ท้าย อ๋ออ๋อข้างหน้าข้างหน้า
คือจมูกเบาะข้างหน้าครับเรานั่งมาข้างหน้าให้เยอะที่สุดยิ่งรถขึ้นชันเท่าไหร่เรายิ่งนั่งมาข้างหน้าให้มากที่สุดจำไว้แค่นี้พอนะครับแล้วว่าเทคนิคต่อไป
อ๋อ
ซิกแซก เราอาจจะซิกแซกได้แต่ว่าก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ ผมแนะนำให้จอดดีกว่าที่เราจะขึ้นเป็นฟันปลาหลายคนรู้เทคนิคนี้การขึ้นเป็นฟันปลาก็จะทำให้ลดความชันลงได้ครับผม
ค่ะนี่ ต่อไป
ต่อไป หลังจากกิโลเมตรที่31มันจะชันไปเรื่อยๆแล้วครับมันจะชันไปเรื่อยๆทีนี้ผมถึงบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเราไม่ควรออกแรงโถมแรงหนักนะครับใครคิดว่าตัวเองไม่ได้มีแรงเยอะเราก็เก็บแรงไว้หรือว่าเกาะจี้จี้ไปนะครับเหมือนที่ภาษานักจักรยานเขาคุยกันนะครับเราตามไปก่อนนะครับตามไปก่อนยังไม่ต้องโชว์มาก
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อถึงระดับน้ำทะเลพันขึ้นไปเนี่ยใครที่มาจากที่ต่ำมาจากกรุงเทพเนี่ย เราจะหายใจไม่ค่อยออกแล้วเพราะว่าด้วยความกดอากาศที่ต่ำเนี่ยออกซิเจนเราจะไม่มีนะครับพอขึ้นไปที่สูงเนี่ยเราจะหายใจยากนะครับอันนี้เป็นทฤษฎีปกติวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับพอขึ้นไปเราหายใจยากเราต้องใช้แรงเนี่ยเราต้องเหนื่อยด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ เราจะ ไปโซน5ใครใช้ heart rate เนี่ยจะรู้เราจะไปโซน4โซน5เนี่ยเราจะไปได้ยากแล้วร่างกายเนี่ย จะทำให้ร่างกายเราอยู่แค่โซน3เท่านั้นแหละเพื่อ เป็นปกติของร่างกายนะครับธรรมชาติของร่างกายเพื่อให้ รักษาสมดุลของร่างกายไว้นะครับแต่ถ้าใครแข็งแรงหน่อยเคยฝึกมาเร่งได้นะครับเร่งได้ปกติทั่วไป
อยู่ที่ร่างกายของเราด้วยเราต้องรู้
ใช่อยู่ที่ร่างกายของเราใครที่ซ้อมอยู่ในพื้นที่เนี่ย จะรู้ดีนะครับแล้วก็เขาก็จะได้เปรียบกว่านะครับได้เปรียบกว่าคนที่มาจาก ติดทะเล ว่ากันอย่างนี้ใช่ แล้วก็ เทคนิคต่อไป การขึ้นเขาเนี่ย เราจะต้องสู้กับ แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมครับ
ครับผม
ยังไงคะพี่
ก็ ถ้าจะให้เราขึ้นเขาได้ดีขึ้นเนี่ยการที่เรามีอุปกรณ์ที่เบาเนี่ย ควรจะต้องทำไงบ้างครับพี่
ในการเลือกอุปกรณ์ในการขึ้นเขานะครับหนึ่งคือน้ำหนักรถเนี่ยควรจะเบากว่าปกติ ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นคาร์บอนหรือ เน้นอุปกรณ์ที่ลดน้ำหนักตัวรถเช่นล้อขอบเตี้ยครับแฮนด์คาร์บอนเบาะคาร์บอนอะไรนะครับถ้า
อืม ค่ะ
อันนี้มันเป็นพื้นฐานที่ผมเชื่อว่าทุกคนพอจะรู้อยู่แล้วล่ะครับ แต่สิ่งที่จะช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือพวกเฟืองพวกจานครับที่จะทำให้เราขึ้นเขาตรงนี้ได้ง่ายขึ้นครับ
อืม แล้วก็เขาบอกว่า อยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าการเตรียมตัวไปพิชิตอินทนนท์เนี่ยการฝึกซ้อมการวางแผนการกิน การเตรียมตัวจัดสรรแรงพิชิตนะคะยังไงบ้างต้องกินอะไรอะคะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องฝึกซ้อมเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องขึ้นแล้วครับ
เออ
ก็ผมบอกได้แค่คือวันนี้ต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ วันนี้เดินทางกันมานะครับไกลแล้วก็ เรามีกรดแลคติกเขาเรียก
อืม
จะทำให้เราล้าอยู่แล้วด้วยการนั่งรถไกลหรือว่านั่งเครื่องบินหรือว่าอะไรก็ต่างๆที่พวกท่านมาถึงวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องอาจจะต้องนอนให้เยอะหน่อยนะครับ
อืม
เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้สดชื่น พร้อมไม่พร้อมพรุ่งนี้เราขอ 100% ก่อนร่างกายขึ้นได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการที่เราจะ เติมพลังระหว่างทางนะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญเพราะว่าเวลาเราขึ้นดอยเนี่ย เราไม่ปั่นโซน2โซน1แน่นอนครับนอกจากว่าเราแข็งแรงเหมือนพวกโปรจริงๆนะครับเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เวลาเราขึ้นดอยเนี่ยเราจะต้องปั่นโซน4โซน5โซน3โซน4โซน5อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราก็ขึ้นช้าๆดิช้ารถก็หยุดนะครับเราไม่สามารถขึ้นช้าได้นะครับเราก็ต้องเค้นไปนะครับมันจะอยู่โซน4โซน5ตลอดการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยจะใช้เยอะมากทีนี้ผมจะบอกเรื่องการเติมพลังระหว่างทางนะครับ power gel เนี่ยสำคัญมากนะครับ ใครไม่เคยปั่น เกิน1ชั่วโมงไปเกิน2ชั่วโมงไปฝึกซ้อมเนี่ยแล้วก็มือสั่นน้ำตาลในเลือดหมดเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอถ้าใครไม่พกของกินไปนะครับผมขอแนะนำว่ามีไว้ดีกว่าขาดนะครับ power gel นะครับไปเลือกซื้อไว้ได้แล้วก็พวก isolation ที่เป็นผสมกับน้ำนะครับ isolation พวกนี้จะทำให้ร่างกายดูดซึม ออกซิเจนได้มากขึ้นนะครับทำให้ กล้ามเนื้อเราทำงานได้ดีขึ้น กระบวนการที่จะดึง พลังงานมาใช้เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ
อ่า
ก็ ไปเลือกซื้อกันได้นะครับมีทางโปรไบค์มีจัดจำหน่ายนะครับ
ค่ะ
power gel เนี่ยพกไปเลยเราอาจจะกินชั่วโมงละห่อก็ได้นะครับเพราะว่าเราปั่นโซน4โซน3ชั่วโมงนึงเนี่ยเราหิวแน่นอนครับ อย่าปล่อยให้หิวนะครับเพราะว่าไม่งั้นขาเราจะแย่เลย
อืม
ในเรื่องของการกินผมขอเสริมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการกินเนี่ยก็เหมือนการเติมน้ำมันเข้าไปในถังนะครับพี่ลองนึกภาพตามผมนะครับเราขับรถยนต์มาน้ำมันหมดถังปุ๊บ เราเติมน้ำมันเข้าไปใหม่ กว่าจะสตาร์ทติดอ่ะมันไม่ใช่เติมน้ำมันเข้าไปปุ๊บสตาร์ทติดเลยอันนี้ก็เหมือนกันครับร่างกายมนุษย์เมื่อน้ำมันมันหมดไปแล้วคืออาการที่แสดงให้เห็นว่าเราน้ำมันหมดแล้วคืออาการหิวเมื่อไหร่ที่เราหิวนั่นคือเราหมดแล้วทางที่ดีเราควรเติมก่อนที่มันจะหมดครับมันจะได้มีพลังงานไปใช้ต่อเนื่อง
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่ต้องฝากไว้ ถ้าจะให้ดีนะครับคนอย่างน้อย1ชั่วโมงเนี่ยมีอาหารหนักอาจจะเป็น power bar หรืออะไรที่มันเป็นของหนักท้องนิดนึง ในทุกๆชั่วโมง ทุกๆครึ่งชั่วโมงอาจจะเติมน้ำเติมpower gel อย่างที่อาร์มพูดไปครับอันนี้จะช่วยให้เรามีแรงในการปั่นได้ต่อเนื่องตลอดเวลาครับและสิ่งที่สำคัญคือน้ำห้ามขาดนะครับ
ค่ะ น้ำห้ามขาด
อย่างน้อยทุก15นาทีควรจิบน้ำดื่มน้ำตลอดเวลาครับช่วย ในการ manage แรงตรงนี้ได้พอสมควรครับ
แล้วก็พูดถึงการเลือกพวกอุปกรณ์อย่างที่ คุณเต้ยบอกเลือกอุปกรณ์เลือกจักรยานนะคะเพื่อลดน้ำหนักไม่ให้มันหนักเกินไปอันนี้จะเป็นอย่างที่บอกนะคะแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
สิ่งจำเป็นในการพิชิตอินทนนท์อีกอย่างหนึ่งอย่างเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็ความปลอดภัยนะคะเสื้อผ้าจะเป็นไหมคะ
โอเคครับเนื่องจากวันนี้เราอยู่กันเนี่ยอาจจะดูเหมือนอากาศไม่เย็นมาก
ค่ะ
แต่เมื่อตอนเที่ยงเห็นพอดีมีน้องที่รู้จักขึ้นไปมาครับช่วงเที่ยงของเราเนี่ยอากาศมันตรงข้างล่างเนี่ยสบายๆเห็นข้างบนว่า8องศา
ข้างบนเที่ยงยัง8 องศาเลยแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปกันตอนเช้านะทุกท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ต้องแนะนำครับก็คือหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเสื้อกันลมครับพอขึ้นไปข้างบนน่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ในการขี่อยู่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกหนาวแต่เมื่อมีลมเข้ามาปะทะครับอาจจะทำให้ร่างกายเราเย็นโดยเฉียบพลันก็คือแนะนำให้มีเสื้อกันลมไว้
ค่ะ
สองคือเพื่อขึ้นไปถึงแล้วอ่ะผมแนะนำให้พกเสื้อกันหนาวไปหน่อยก็ดีครับเพราะว่าเมื่อเราหยุดแล้วร่างกายเราคูลดาวน์แล้วเมื่อร่างกายเราเริ่มเย็นลงเนี่ยความหนาวเข้ามาแทนที่เราจะหนาวมากก็คือแนะนำให้มีเสื้อกันหนาวขึ้นไปด้วย
เสื้อกันหนาวนะคะแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าป้องกันถุงมือเนาะ
ครับผม ใช่ครับถุงมือครับ
ถุงมือถุงเท้ามีอยู่แล้วหลายท่านแล้วก็ขาดไม่ได้คือไฟพวกไฟหน้าไฟท้ายหมวกกันน็อกนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนั่นเองท่านใดมีคำถามไหมคะ คุณอาร์มกับคุณเต้ยอยากเสริมตรงไหนเป็นพิเศษอีกไหมคะหรือ นักปั่นท่านใดมีคำถามอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะอย่างท่านใดที่มาเป็นครั้งแรกอาจจะมีคำถามมีไหมคะ อยากทราบตรงไหนสอบถามกันได้เลยนะคะหรือว่าหลายๆท่านก็เคยอาจจะมาหลายครั้งแล้วบางท่านก็เป็นคนพื้นที่แต่ว่าห่วงก็คือคนที่มาครั้งแรกและไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถ้าเกิดว่าอยากทราบอะไรเพิ่มเติมหรืออยากทราบเกี่ยวกับเมื่อสักครู่นี้ที่คุณอาร์มบอกไปว่าเรามีแอปให้ดาวน์โหลดแอปเพื่อดูความชันของบนดอยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดาวน์โหลดแอปได้
จริงๆเป็นเว็บไซต์ครับ เป็นเว็บไซต์เราแค่เข้า
อ๋อเป็นเว็บไซต์
www มันก็จะมีข้อมูลออกมา
อ๋อ
ครับผม
www อะไรนะคะขออีกทีนะคะ
ดูได้ Velo Viewer ครับ
Velo Viewer ลอง search ดูนะคะ ลอง search เจอไหมคะคุณพี่
จริงๆจริงๆจริงๆอยากให้พิมพ์ใน
VEL
Google เลยนะครับว่าดอยอินทนนท์นะครับ แล้วก็ cycling เฉยๆดอยอินทนนท์ตามด้วยคำว่า cycling เนี่ย แล้วก็กดเข้ามาที่ Velo Viewer ข้อมูลก็จะมีเกือบครบครับ ข้อมูลของเส้นทางครบเลย
ชื่อเว็บนะคะ VELOVIEWER เจอไหมคะหรือพิมพ์ว่าอินทนนท์ใน Google
ครับผมสอบถามได้เลยครับ
ใน Google ได้เลย
ตาม CP ตาม CT จุดต่างๆใช่ไหมครับ ก็จะมี service ครับมี ช่าง ประจำนะครับแล้วก็จะมีทีมงานช่วยดูแล ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับเรียกได้เลยครับผม
ครับ ก็คืออันนี้จะแยกไปสองส่วนแล้วกันครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก็คือส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นจุด service ในจุดที่เป็นจุดตามจุดต่างๆจุดแรกก็จะช่วงประมาณกิโลเมตรที่20กว่าๆอันนี้จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเนินคัดตัวครับอันนี้จะมีจุด service จุดที่หนึ่ง
ที่บอกว่า20กว่าๆคือเราวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แถวๆนั้น
ครับ
ที่ความชันตรงนั้น
ครับ
ครับผม
จุดที่สองก็จะเป็นที่ทำการกม.ที่31ครับอันนี้จะมีจุด service พร้อม power gel และบาร์ขาย ครับ แล้วก็จุดที่สามจะเป็นกิ่วแม่ปานครับ
อ๋อจุด
อ๋อ
checkpoint พี่ไม่ต้องทำอะไรเลยพี่ปั่นผ่านไปเฉยๆ
จุด checkpoint ผ่านเฉยๆใช่ครับ
ใช่ครับไม่ต้องทำอะไรพี่ปั่นผ่านไป เดี๋ยวระบบเขาจะ เซ็นเซอร์ให้อยู่แล้วใช่ครับใช่ครับ
คือตรงนี้ครับในตัวของเบอร์หรือ bib ที่พี่มีอยู่ครับเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่เมื่อพี่ผ่านเขาก็จะ checkpoint ให้อัตโนมัติอยู่แล้วครับตรงนี้ ไม่มีครับจุด checkpoint คือให้เราผ่านเฉยๆครับ
น้ำจะมีจุดให้น้ำครับแต่จะอยู่ที่
ใช่ครับจะมีจุดให้น้ำต่างหาก
แล้วพี่ผ่านไปมันจะใช่
เขาจะมีให้ตามข้างทาง
จะมีให้เห็นเลยค่ะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่จุด
ใช่ครับ
checkpoint จุด checkpoint เราไม่ต้องจอด ครับเราแค่ดูว่า checkpoint 1เวลาเราเท่าไหร่ checkpoint 2เวลาเท่าไหร่
จุดน้ำจะมีให้เห็นตามเส้นทางเลยค่ะเดี๋ยวเวลาเราปั่นไปจะมีให้เห็นตลอดเส้นทางนะคะ มีท่านใดมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
ในส่วนของจุด service นะครับก็ถ้าเป็นจุดที่เป็นจุดที่เราเตรียมไว้ service ก็คืออาจจะเป็นพวกเครื่องมือตัดโซ่หกเหลี่ยมอะไรครับ service เบื้องต้นแต่ถ้าเกิดอาการหนักในกรณีที่ดอกเอาหักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะทำอะไรให้ไม่ได้ก็คือเราจะเป็น เพราะด้วยเส้นทางเราไม่สามารถขนของใหญ่ขึ้นไปได้มันเป็นขึ้นลงทางเดียวกันเราก็เลยต้อง
ค่ะ
safe ตรงนี้ให้นิดนึง
โอเค
ครับ
เรียบร้อยมีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมมีไหมคะ
อ๋อครับ
ถ้าไม่มีรอบนี้ช่วงนี้ก็จบนะคะสำหรับ Probike Clinic พิชิตเส้นทางของเราขอบคุณคุณอาร์มนะคะแล้วก็คุณเตยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะและเดี๋ยว6 โมงเย็นนะคะ 18 นาฬิกาซึ่งอีก15 นาทีข้างหน้าเราจะไปลุ้นของรางวัลใหญ่กันที่เวทีใหญ่นะคะว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้จักรยานเทรคของเราถึง2คันเลยที่เราจะแจกกันนะคะไปรอลุ้นกันได้สำหรับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านค่ะที่เวทีใหญ่ด้านหน้าเลยนะคะเทคจะแจกถึง2คันด้วยกันสำหรับงานนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันค่ะสำหรับช่วงนี้เชิญทุกท่านตามอัธยาศัยภายในงานร่วมกิจกรรมได้ฟรีเลยที่ Probike Village ของเราที่นี่กันได้ต่อกับกิจกรรมภายในงานมากมายนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกซุ้มทุกกิจกรรม ทุกท่านที่มาปั่นกับเราวันนี้จะปั่นจักรยานยี่ห้ออะไรแบรนด์ไหนก็ได้คุณสามารถมาร่วมกิจกรรมที่ Probike Village ของเราบริเวณนี้ได้ทุกซุ้มกิจกรรมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นโซนช้อปปิ้งเท่านั้นเองที่คุณจะต้องมาช็อปกันที่นี่นะคะ ก็เชิญกันได้สินค้าราคาพิเศษมากมายในงาน แล้วก็โปรโมชั่นดีๆมากมายด้วยค่ะรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านโน้นค่ะกับ Probike Service ของเราตรงนั้นก็บริการฟรีนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่นำจักรยานมาจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนก็สามารถใช้บริการ Probike Service กันได้เลยค่ะ เชิญทุกท่านสนุกสนานนะคะเพลิดเพลินกันต่อภายในบรรยากาศงานของเรากันต่อเลยนะคะ จนถึงช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่มตรงเลยค่ะ กับงานปั่นพิชิตอินทนนท์คนพันธุ์อึดครั้งที่ 15 นั่นเองค่ะลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนสำหรับท่านที่รับชมผ่าน Facebook Live ของเราด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จับรางวัลตามเลขลิฟต์ใช่ไหม
ไม่รู้จะเข้าเรื่องไงนะครับ ก็จับรางวัลตามเลขวิปป่ะพี่